ขอกู้ขอสินเชื่อดูอายุที่แบบยังไม่ถึง 20 เราขอผ่อนเป็นสินค้าเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพื่อให้เราได้เป็นเงินสดกลับมานะครับผมเงื่อนไขการสมัครคืออายุเนี่ย18 ปีขึ้นไปก็เหมาะสมกับน้องๆนักศึกษามากเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK นะ วันนี้นะผมน้องๆหลายๆคนเนี่ยแบบอยากจะลองขอกู้ขอสินเชื่อดูอายุที่แบบยังไม่ถึง 20 เราจะไปขอกู้เงินเนี่ยมันจะยากถูกไหมแต่ถ้าเราไปขอสมัครพวกสินเชื่อที่เราขอผ่อนเป็นสินค้าเนี่ยมันจะง่ายกว่าเป็นวงเงินแล้วใช้สำหรับการซื้อสินค้าของเขาโดยเฉพาะเนี่ยมันจะง่ายกว่าแล้วก็จะเป็นทริคเล็กๆด้วยเพื่อให้เราได้เป็นเงินสดกลับมานะครับผมก็เผื่อใครที่เดือดร้อนทางการเงินและอยากได้เงินก้อนไปทำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วกันเนาะก็เอาไอ้นี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับทุกๆคนนะครับ โอเคผมอย่างแรกเลยนะมันจะเป็นสินเชื่อสำหรับนักศึกษาโดยเฉพาะเลยครับผมสินเชื่อตัวนี้มีหลายอย่างครับผมก็คือมีของ UFUND นะครับผมแล้วก็ของ D-Shop ที่ผมรู้จักเลยนะที่นักศึกษาเนี่ยกู้ง่ายแล้วก็ผ่านง่ายนะครับผมที่เห็นเขารีวิวกันมาในกลุ่มเนี่ยผมที่นักศึกษาที่ไปสมัครมาเนาะมันผ่านง่ายครับผมเดี๋ยวผมจะมาเข้าให้ดูคร่าวๆแล้วกันและที่เหลือทุกคนก็ไปกรอกข้อมูลสมัครอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยแล้วกันมาดูของ UFUND ก่อนครับผม UFUND นี่ครับผมเข้ามาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้ทุกคนก็กดคลิกเข้ามาก็จะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้ครับผมช็อปง่าย UFUND ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตผ่อนนาน18 เดือนอะไรอย่างนี้นะครับเรื่องมาครับผมนี่เงื่อนไขการสมัครคืออายุเนี่ย18 ปีขึ้นไปก็เหมาะสมกับน้องๆนักศึกษามากเลยนะครับแล้วก็เป็นนักศึกษาสัญชาติไทยกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีโทเอกทุกชั้นปีนะครับผมปริญญาตรีขึ้นไปนะครับผมถ้าน้องๆที่อยู่มัธยมอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้นะครับต่อมาเป็นการขอเช็คกรอกข้อมูลขอเช็ควงเงินเบื้องต้นนะครับผมนี่คลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้ครับผมก็จะเป็นการกรอกข้อมูลของเราทั้งหมดเลยนะครับผมก็กรอกแล้วก็กดคำนวณนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนของเขาแหละหลังจากนั้นนะผมที่สำคัญนะผมก็คือต้องมาแสดงตัวตนผ่านหน้าร้าน UStore by Com7 เท่านั้นนะผมขอสงวนสิทธิ์ในการยื่นเอกสารแทนนะผมคือเราเองเนี่ยต้องไปยืนยันตัวตนที่ UStore เท่านั้นนะครับเอกสารที่ต้องยื่นนะครับผมก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริงบัตรประจำตัวนักศึกษาหรือระเบียนประวัตินักศึกษาครับผมหรือหนังสือรายงานตัวนิสิตนักศึกษาตัวจริงอย่างใดอย่างหนึ่งครับขั้นตอนการสมัครครับผมกรอกใบสมัครในระบบที่ร้าน UStore หรือกรอกผ่านลิงก์นี้ก็ได้ครับผมกดมาปุ๊บก็จะให้กรอกตรงนี้แล้วก็กดคำนวณเหมือนเดิมครับต่อมาสมัครทราบผลอนุมัติภายใน 1 ชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่าไวอยู่นะเงินดาวเริ่มต้นเพียง 20% นะครับผมผ่อนสูงสุด 18 เดือนดอกเบี้ย 1.99% ต่อเดือนเท่านั้นเองครับผมวิธีการผ่อนชำระคือสามารถชำระผ่าน mobile banking โดยมีใบแจ้งหนี้ส่งไปที่อีเมลพร้อม QR code ทุกธนาคารครับผมสำคัญในส่วนของเงินดาวเริ่ม 20% ถึง 70% หรือจะดาวตามจำนวนที่สะดวกแต่ขั้นต่ำต้อง 20% ของราคาสินค้าและขึ้นอยู่กับวงเงินอนุมัตินั่นเองนะครับอันในส่วนของ UStore ก็มีประมาณนี้ครับผมอีกแอปหนึ่งในส่วนของ D-Shop นะครับผมเดี๋ยวผมเข้ามาให้ดู D-Shop นี่ก็จะไม่ยากนะผมก็เคยสมัครไปแล้วแต่ก็ว่าไม่ผ่านนะครับ <laughs> เพราะว่าผมแบบเขาเรียกมันไม่ได้เป็นนักศึกษาเนาะก็เลยแบบผ่านยากนิดนึงครับสำหรับในแอป Dishop นะครับแอป Dishop เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะก็ไปลงทะเบียนสมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยนะผมแล้วก็จะมีคำว่าวงเงินข้างล่างนี่ผมเคยสมัครไปแล้วมันก็ขึ้นแบบนี้นะผมกดคำว่าสมัครใหม่ไปเขาจะแจ้งเตือนมาว่าพนักงานทุกคนในบริษัทจะไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวของท่านไม่ว่าจะช่องทางไหนหากพบปัญหาดังกล่าวโปรดแจ้งฝ่ายบริการลูกค้าทันทีนะครับผมเผื่อเราไปติดต่อทีมงานของเขาเนี่ยเขาจะไม่ขอข้อมูลส่วนตัวเราเด็ดขาดเลยนะผมเราก็ห้ามให้เขาเด็ดขาดนะครับเนี่ยก็คือการสมัครไปสมัครวงเงินกรอกข้อมูลถ่ายรูปบัตรประชาชนที่อยู่ติดต่อครับบุคคลติดต่อฉุกเฉินข้อมูลอาชีพอะไรเงี้ยก็ใส่ไปนะครับผมเป็นนักศึกษาก็ใส่เป็นนักศึกษาไปครับมีประมาณนี้นะในแอป Dishop สมัครแค่นี้แล้วก็ได้เลยนะครับถ้าเป็นนักศึกษาเห็นว่าผ่านง่ายแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ผ่านง่ายหรือเปล่านะไปดูประมาณก็ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าผ่านง่ายหรือเปล่านะครับ
ผมขอเพิ่มในส่วนของแอป Dishop นิดนึงนะ ถ้าทุกคนได้รับเครดิตมาแล้วนะวงเงินมาแล้วก็อยากจะผ่อนสินค้าใน Dishop ใช่ไหมทุกคนก็เลือกได้เลยว่าอยากจะผ่อนสินค้าชิ้นไหน สมมุติว่าจะซื้อรองเท้านะครับผมก็เนี่ยเขาจะผ่อนไว้ตรงมุมขวามือว่าเดือนละ 542 บาทนะครับผมต่อเดือนเนาะเราก็กดเข้าไปดูได้มีค่าธรรมเนียมอัตราเงินดาวน์ของเราว่าเราจะต้องการดาวน์เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมก็ลองเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับผม
และที่สำคัญคือตรงนี้ครับผมและคือทุกคนสมัครเสร็จอะเวลาผ่อนอะมันได้เป็นของกลับมาเป็นพวก iPad อุปกรณ์การเรียนโน้ตบุ๊ก MacBook อะไรพวกนี้กลับมาแต่ทุกคนอยากได้เงินสดใช่ไหมเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ได้ถูกป่ะวิธีที่ผมจะแนะนำก็คือเราเอาสินค้าที่เราผ่อนมาเนี่ยเอาไปขายครับผมจะไปขายใครก็ได้ครับผมเอาเป็นเงินสดกลับมานะผมพอได้เงินสดกลับมาเนี่ยเราก็ไปใช้จ่ายอะไรของเราอะที่เราต้องการจะใช้ณตอนนั้นนะครับผมที่เราเดือดร้อนจริงๆก็เอาไปจ่ายตรงนั้นแล้วเราก็อย่าลืมผ่อนคืนทาง U-Store เขาด้วยผ่อนคืนทาง Dishop เขาด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยแค่นี้ครับผมแค่เราสินค้านั้นไม่ขายแต่มันขั้นตอนมันก็จะยุ่งยากใช่ไหมเวลาเราเอาไปขายเงี้ยคือจะขายออกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าเราแบบดีลกันไว้ก่อนละหน้านี้แล้วเดี๋ยวซื้อใน U-Store นะเดี๋ยวเอามาขายให้ราคาที่แบบต่ำกว่าตลาดทั่วไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยตอนนี้ต้องบอกว่าเพราะว่าเราเดือดร้อนต้องการเงินสดใช่ไหมล่ะเราก็ต้องมาขายต่ำกว่าราคาตลาดนิดหน่อยเพื่อให้เราได้เงินสดที่ไวขึ้นก็สมมุติว่า iPad เครื่องละ 15,000 15,000 เรามาขายคนนี้สัก 13,000 ก็ได้บอกว่าเนี่ยลดให้ 2,000 แล้วนะเพราะว่าต้องการเงินจริงๆอะไรก็ขายให้เขาไปแต่เราก็ต้องมาเอาเงิน 13,000 เนี่ยไปทำอะไรก็แล้วแต่เราแต่ก็อย่าลืมผ่อนเขาด้วยนะไม่งั้นจะเสียเครดิตได้เพราะเสียเครดิตเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีมากๆนะผมทุกคนต้องรู้จักรักษาเครดิตของเราไว้ให้ดีนะครับและอย่างหนึ่งถ้าไม่อยากทำแบบที่ผมบอกคือการขายสินค้าตรงนี้ออกไปนะผมแนะนำว่าอีกสินเชื่อตัวหนึ่งครับผมของธนาคารกรุงศรีเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมก็คือเป็นบัตรสำหรับนักศึกษาเลยครับนี่ครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกดเข้ามาแล้วก็เลือกดูก่อนก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องรีบสมัครนะ มาดูครับผมบัตรเครดิตสำหรับนักศึกษาเลยนะครับผมมีก็จะมีบัตรกรุงศรีนาวบัตรกรุงศรีแพลตินัมบัตรเครดิตกรุงศรี JCB Platinum นะผมก็3บัตรนี้ทุกคนก็สามารถสมัครได้เลยเนาะและหลักเกณฑ์การสมัครบัตรเครดิตก็คือสำหรับนิสิตนักศึกษาทุกสถาบันในประเทศไทยครับผมเฮ้ยดีมากเลยนะแต่อายุก็ต้อง 10-25 ปีเท่านั้นนะครับผมเกินไปมากกว่านี้หรือต่ำมากกว่านี้ก็ไม่สามารถสมัครได้นะครับผมแต่ที่ดีอย่างก็คือนี่ครับผมทุกคนให้ดูเอกสารที่ต้องเตรียมก็มีแค่บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตบัตรนักศึกษาที่ยังไม่หมดอายุนะครับผมสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่มีเงินฝากขั้นต่ำเนี่ยแค่ 10,000 บาทเฮ้ยถือว่าไม่เยอะนะผม 10,000 บาทเท่านั้นเองแต่ถ้าว่ายังไม่มีบัญชีเงินฝากสามารถเปิดบัญชีใหม่ได้ที่สาขาและสมัครบัตรเครดิตได้ทันทีเลยนะครับแต่เราต้องเอาเงิน 10,000 อ่ะไปฝากในบัญชีด้วยนะเหมือนเป็นวงเงินค้ำประกันอะไรสักอย่างไว้แหละเท่าที่ผมเข้าใจนะอันนี้คาดเดานะไม่แน่ใจทุกคนลองไปสมัครดูแต่วงเงินเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมทุกคนแต่ก็ยังดีแหละสำหรับใครที่อยากจะได้บัตรเครดิตนะครับผมก็เริ่มจากตรงนี้ก็ไม่เสียหายอะไรครับผมก็เผื่อว่าในอนาคตอาจจะเป็นต้องใช้หรือว่ายังไงก็สามารถใช้บัตรตัวนี้รูดไปก่อนก็ได้ครับผมวิธีสมัครก็คือกดคำว่าสมัครบัตรตรงนี้ไปเลยนะครับผมผมยกตัวอย่างอ่ะกดไปปุ๊บมันก็จะให้เรากรอกข้อมูลตรงนี้เนาะกรอกข้อมูลแล้วก็กดยืนยันส่งข้อมูลไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาเราก็คอยรับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับผมบางทีอาจจะต้องไปรับบัตรหรือเขาจะต้องส่งกลับมาให้เราก็ดูว่ากันอีกทีนะครับก็แนะนำกันได้ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีแรกก็คือขายสินค้าที่เราผ่อนมาไปแล้วก็เป็นเงินสดกลับมาไปใช้จ่ายของเราที่เราต้องการใช้จ่ายกับอีกแบบนึงก็คือสมัครบัตรแบบนี้เลยจะรูดเป็นเงินสดออกมาหรือว่าจะไปรูดผ่อนซื้อสินค้าก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคผมสำหรับทีเล็กๆนะผมสำหรับน้องๆนักศึกษาที่อยากจะลองกู้เงินออกมาใช้นะผมก็แนะนำได้ประมาณนี้เนาะถ้าใครต้องการเงินสดอย่างเงี้ยเนาะแต่แนะนำว่าลองขอพ่อขอแม่ก่อนก็ได้นะจะได้ไม่ต้องมาเป็นหนี้แบกรับอะไรตรงนี้ลองคุยกับพ่อแม่ก็เป็นวิธีที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับผมเผื่อพ่อแม่เขามีให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเรามาผ่อนตรงนี้เองแล้วเราผ่อนไม่ไหวอ่ะยังไงก็ต้องบอกพ่อแม่อยู่ดีนะครับให้เขาช่วยผ่อนให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ